สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิวการต่อ โมเด็ม เราเตอร์พ่วงกันสองตัว ใช้แทน Access Point ที่เอาไว้ขยายสัญญาณ wifi ให้ ไกลขึ้น ในถ้า Access Point เนี่ย เชื่อว่าทุกบ้านอะ ที่ติดเน็ตอะ เริ่มแรกไม่มีหรอก เพราะว่า มันจะมีแต่โมเด็ม ของ ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต เราเตอร์ที่ ยกเลิกแล้ว แล้วเราก็ไปติดเจ้าใหม่หรือว่าเจ้าเดิม จะมีโมเด็มที่ตกค้างอยู่ แล้วก็ยังใช้งานได้ คราวนี้เพื่อไม่ให้การเสียของ เราก็เอาตัวโมเด็มตัวเก่า มาต่อพ่วง เพื่อ ให้มี wifi สองวง พูดง่ายๆว่า เราเลือกใช้วงใดวงหนึ่ง แต่ว่ายังใช้ เน็ตแค่สัญญาณแค่เจ้าเดียวเส้นเดียวอยู่ พูดง่ายๆว่าโมเด็มเสียบแค่โมเด็มตัวเดียว โมเด็มคือโมเด็มที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตอยู่ปัจจุบันเป็นตัวที่หนึ่ง แล้วตัวที่สองเนี่ย เรามาเซตค่า ไอ พี address ของโมเด็มไม่ชนกัน เพราะปกติ จะเป็น ตั้งไว้ที่ หนึ่งเก้าสอง จุดหนึ่งหกแปด จุดหนึ่งจุดหนึ่ง คราวนี้เดี๋ยวผมมาหันแผนกล้อง มาที่หน้าหน้าจอ คอมก่อน เพื่อ ให้ดูว่า เรามาเซตค่าผ่านหน้าเบราว์เซอร์ ตัวที่เปิดเว็บไซต์ เดี๋ยวผมเปลี่ยนแป๊บนึง เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหน้าว่างก่อน กล้องจะซูมเห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอืม เรา เวลาเข้ามาเซตตั้งค่าโมเด็มเนี่ย ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับว่า เพราะแต่ละยี่ห้อเนี่ย มันไม่เหมือนกัน อย่างตัวนี้จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดหนึ่ง แล้วก็จุดหนึ่ง แล้วก็พิมพ์ไป แต่กรณีที่ผม เคยเข้าไปตั้งค่าแล้วมันจะขึ้นมาให้ แต่นี้ผมต้องพิมพ์ให้ใหม่เลย เพื่อจะได้เข้าใจ ครับผม อันนี้นี่ผมคือเดี๋ยว connect ไปที่ตัวที่หนึ่งก่อน แม่ก็อ่าเป็นการเข้าไปตั้งค่าโมเด็มตัวที่หนึ่งแต่จริงๆอ่ะ ใช้งานจริงอ่ะคือเรามาตั้ง ค่าตัวที่สองคือเอาโมเด็ม เสียบเข้ากับสายแลนแล้วก็เสียบเข้ากับ คอมพิวเตอร์ ช่องสายแลนเพื่อเรามาตั้งค่าโมเด็ม เปิดหน้าเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็เราก็มาพิมพ์ตรงนี้ครับ พอพิมพ์เสร็จก็กด enter อันเนี้ยผมเข้ามาเซตแล้ว โมเด็มแต่ละรุ่นเนี่ย เมนูอาจจะคล้ายกัน แต่ว่าหลักการ การเซตเนี่ยมันก็ จะคล้ายๆกัน แล้วก็ถ้าทำไม่เป็นเนี่ย ให้เข้าไปดู ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต แต่ละเจ้าเนี่ย ในผ่านหน้าเว็บเบราว์เซอร์ของแต่ละเจ้าเนี่ย ว่าโมเด็มต่างๆ เวลาเราเซตออกอินเทอร์เน็ตเซตยังไง แต่ว่าเรามาเปลี่ยนที่ ไอ พี address อย่างเดียว ในโมเด็มตัวที่สองที่เราจะใช้พ่วง กับตัวแรกเพื่อ ให้มีวงแลนสองอ่าวงสัญญาณ wifi สองวง แทนการสะท้อนสัญญาณจาก ตัว ตัว Access Point ที่ใช้สะท้อนสัญญาณ คือเราไม่ได้สะท้อนสัญญาณ แต่ว่าเราจะ เพิ่มวง wifi เป็นสองวงใช้แทน เหมือนไม่ว่ามี มีเน็ตอ่ามีสัญญาณ wifi อยู่สองวง แต่ว่าเป็นเน็ตตัวเดียวกัน เอ่อคิดว่าคงจะไม่งงนะครับผม แล้วเราก็มาที่ อ่า Interface Setup แล้วเราก็มาที่ LAN ตัวนี้ครับผม อ่าเดี๋ยว ผมยังไม่ อ่าไม่แผนกล้องให้ดู ขอโทษทีฮะ พอดีไปไปไปดูที่ หน้าคอมแล้วก็ลืม อ่าครับผม อย่างของโมเด็มรุ่นนี้ มัน มาตอนแรกมันจะมาที่หน้าจอตัวนี้ อ่า ไม่ใช่ตัวนี้ครับ ตัว อ่า ตัวนี้ ตัวสตาร์ท อ่า เนี่ยครับผม เราก็มาที่ Interface Setup ไม่แน่ใจว่ากล้องจะจับได้เห็นไหม เอาเอาไปพักคร่าวๆครับผม ถ้าไม่เข้าใจก็ดู ในเว็บเอาก็ได้ฮะ ว่าโมเดลแต่ละรุ่นตั้งค่าไง ก็ Interface Setup แล้วก็มาที่ LAN นี่ครับ LAN ก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าโมเด็มรุ่นอื่นอาจจะเมนูอาจจะอยู่ด้านด้านฝั่งซ้ายเราก็มาเลือกเอา แล้วก็ค่อยๆดูเรา search หน้าเว็บ ดูการตั้งค่า หรือว่าดูผ่าน YouTube ที่เขาสอนอตั้งค่าโมเด็มแต่ละรุ่นในการออกเน็ตก็ได้ครับผม มันไม่ยุ่งยากฮะเซตแค่ LAN เนี่ยมาเราเราแค่มาตัวเนี้ย จาก จากอ่า อินเทอร์เน็ต อ่า ไม่ Interface Setup แล้วก็มาที่ แลน เลข ไอ พี address ของโมเด็มตัวนี้คือ หนึ่งหกเก้า อ่า หนึ่งเก้า พูด ขออภัยพูดผิด หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ไอตัวท้ายสุดเนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นเลขตัวอื่นก็ได้ เป็นหรือว่าเติมเลขเข้าไป สอง สาม สี่ แบบนี้ก็ได้ เพื่อ ไม่ชนกัน แต่กรณีที่เปลี่ยนก็คือ เปลี่ยนเฉพาะโมเด็มตัวที่สองนะครับ ตัวแรกไม่ต้องไปเปลี่ยนเขา คือเรามาเซตเฉพาะตัวที่สองก็พอแหละ ในการออกเน็ต ครับผม ในกรณีนี้ อันนี้ผมสาธิต แต่ผมไปเซต เอ่อ ไป ไป ไปตั้งค่าที่ตัวที่หนึ่ง คิดว่าคงจะไม่งงกันนะครับผม อันนี้เป็นการสาธิตเฉยๆ คือที่ต่างสมมุติเฉยๆว่าเราเซตตัวที่สองอยู่ ครับผม แล้วก็แต่ผมไม่เซตนะ เพราะนี่มันอยู่ตัวที่หนึ่ง เพราะตัวที่สองเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูอีกทีนึง แต่อันนี้เอาไว้นี่ก่อน พอผมเปลี่ยนเลขไปแล้วนะครับ ที่ต่าง ว่าเปลี่ยนเลขไปแล้ว แล้วเราก็มากดเซฟ เลื่อนมากดเซฟ อ่า เดี๋ยวผมแพนกล้องนิดนึง มันค่อนข้างจะทำคนเดียวไม่ถนัดฮะ กดเซฟเพื่อให้โมเด็ม เราเตอร์มันบันทึกจดจำค่า แต่ผมไม่กดนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่ง อ่า ถ้าเป็นตัวที่สองที่ทำจริงๆฮะ มันต้องกดเซฟ พอเซฟ พอค่า ไอ พี address ของโมเด็มไม่ตรงกันแล้ว คราวนี้ คือมันจะไม่ชนแล้ว คือโมเด็มตัวที่หนึ่งเวลาต่อสายแลนจะเห็นโมเด็มตัวที่สอง เพื่อ กระจายเลข ไอ พี ได้ไม่ชนกัน แล้วก็ไม่ซ้ำ และจะรับ ไอ พี address ที่กระจายของ อุปกรณ์ต่างๆที่จะต่อเชื่อมกับ Wi-Fi หรือจะเป็นพอร์ตแลนเนี่ย คือจะจ่ายของใครของมัน แต่ว่าโมเด็มตัวที่สองเนี่ย มันจะจ่าย ตาม ไอ พี ตัวแรก คือมันจะไปขอ ไอ พี ตัวจากโมเด็มตัวแรกมา เพื่อกระจาย Wi-Fi หรือกระจายแลน คือมันจะไม่กระจายเองโดยอัตโนมัติ เพราะงั้น เลขมันจะชนกัน ที่ให้เปลี่ยนก็คือ ก็คือจุดประสงค์ตรงนี้ ด้วย แล้วก็ไอตัว อ่าสัญญาณ Wi-Fi จะได้ไม่ ไม่ ไม่ พูดง่ายๆว่าไม่เกิดการสับสนด้วย โอเค เดี๋ยวผมมาดูที่ตัวโมเด็มอีกที คือที่มันเป็นอย่างนี้คือไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่า ผม ต่อซิงค์ ลงบนจุดชิปที่มันมีความร้อน คือพูดง่ายๆว่าใช้กาวสองหน้า แปะ โลหะระบายความร้อนที่เขาเรียกว่าซิงค์เนี่ย ลงบนบอร์ดของโมเด็ม แต่นี้หมดประกันแล้ว คือทำได้ อันไหนที่มัน เกิน อ่าพูดง่ายๆว่าแปะไม่พอดี ผมก็ใช้ใบเลื่อยเหล็กตัดเอา และส่วนที่ต่อเติมนี่ผมมาต่อเติมข้างนอกนะครับ คือประกอบซิงค์เข้าด้วยกัน ไม่พอก็ใส่เพิ่ม แล้วก็ พอประกอบเสร็จแล้วก็มาติดกาวสองหน้า แล้วแปะลงบนชิป ที่บอร์ด อันนี้ผมก็เสริมอะไรนิดหน่อยเพื่อ เกิดความแข็งแรง แล้วก็เกิดความมั่นคงแน่น อย่างตัวนี้ มันจริงๆมันไม่พอดี แต่ผมใช้อลูมิเนียมเทป แปะซ้อนๆเข้าไป เพื่อให้เกิด ความ หนาขึ้น แล้วก็เสียบให้แล้วก็มันฟิต พอดี พูดง่ายๆว่าป้องกันไม่ให้มันหลุด จริงๆไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้ก็ได้ แล้วเอาพัดลม ยู เอส บี ต่อกับ ตัวชาร์จมือถือ ที่เป็น อะแดปเตอร์ที่ต่อเป็นช่อง ยู เอส บี เอามาเป่าก็ได้ แต่ว่า ผมต้องการประหยัด ไฟก็เลย ในกรณีที่ผมตั้งเครื่องทิ้งไว้เนี่ย พูดง่ายๆว่าต่ออย่างนี้อย่างเดียว เหมือนที่เอา พวกตัว Access point ไปเสียบตามปลั๊กไฟ แบบนั้นเลยล่ะครับ คือประหยัดไฟไว้ แล้วก็มีแค่ปลั๊กปลั๊กไฟปลั๊กเดียว แล้วก็มีสายแลนมาเสียบที่หลังเราเตอร์ตัวเดียว จบ อ่ะเดี๋ยวผม เอาเจ้าสายแลนถอดจากคอม มาเสียบที่เราเตอร์ คือ เราเตอร์ตัวที่หนึ่ง เสียบ สายแลน ที่พอร์ตไหน เป็นพอร์ตที่หนึ่ง สองสามสี่มันจะมีเขียนเรียงไว้ หรือว่าตามคู่มือจะมีบอกครับผม ตัวที่สองเราก็ต้องเสียบ ที่พอร์ตนั้นเหมือนกัน หนึ่งสองสามสี่ พูดง่ายๆว่าเสียบในพอร์ตที่หนึ่งก็ต้อง อ่าเราเตอร์ตัวที่หนึ่งอ่ะเสียบพอร์ตที่หนึ่งตัวที่สองเขาต้องเป็น พอร์ตที่สองเหมือนกันไอ้ให้พอร์ตที่หนึ่งเหมือนกันไม่ให้พอร์ตที่สองขออภัยให้พูดผิด เดี๋ยวใหม่ โมเด็มตัวที่หนึ่งเสียบพอร์ตแลนพอร์ตหนึ่งอ่ะตัวที่สองก็ต้องเป็นพอร์ตแลนพอร์ตหนึ่งเช่นกัน คราวนี้ จะเปลี่ยนเป็น โมเด็มตัวที่หนึ่งอ่ะเป็นสองสามสี่โมเด็มตัวที่สองก็ต้องเปลี่ยนตามนั้น ถามว่าใช้พอร์ตอื่นได้ไหม ใช้ได้แต่ว่าในการแบ่ง เลขอ่า เพื่อแจกเลข ไอ พี ให้อุปกรณ์ต่างๆอ่าคอมพิวเตอร์อ่าเพื่อง่ายเราเตอร์มันเกิดการสับสนได้ในการ แจก พูดง่ายๆว่าต่อเรียงเนี่ย มันจะทำให้ ไม่มีคำว่าสะดุดแล้วก็ ไม่มีเครื่องตัวไหนเนี่ย พูดง่ายๆว่า รับเลข ไอ พี จนชนกัน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหานี้ก็ใช้วิธี ตามแบบนี้ ให้ได้ใช้งานสะดวก แล้วก็ไม่เกิดปัญหา อ่าอันนี้ผม เสียบแล้ว สมมติว่า โมเด็มตัวที่หนึ่งเนี่ย มันกระจายสัญญาณ wifi ไม่พอ คือติดไว้มุมบ้านแค่มุมขวาบ้าน แล้วมุมซ้ายผมผมอยู่ชั้นชั้นสองมุมซ้ายเนี่ยรับไม่ได้เลย อันนี้ผมก็ลากสายแลนมา อยู่ มาชั้นสอง ในระยะทางประมาณยี่สิบเมตร แล้วผมก็ติดโมเด็ม ตัวที่สองแบบนี้ต่อสายแลนแบบนี้ แล้วผมก็ใช้กับมือถือเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู แล้วก็เราตั้ง อ่า Wi-Fi ที่โมเด็มอ่ะ เราตั้งชื่อ Wi-Fi เนี่ย ตั้งอย่าไปเหมือนกัน ถ้าเหมือนกันปุ๊บสัญญาณจะชนกัน แล้ว มันเกิดอาการล่มได้สัญญาณล่มจะใช้ไม่ได้ คือให้เปลี่ยนชื่อ ให้ไม่ตรงกันแล้วก็เราก็ เราก็แต่รหัสอ่ะเราใช้เหมือนกันได้เพื่อ เราไม่อยากจำอะไรเยอะเนี่ยก็ใช้รหัสเหมือนเดิมแล้วเพียงแต่ว่า ชื่อวง Wi-Fi เนี่ยถ้าเราไม่อยากจำอะไรเยอะเราก็เติมข้างหลังเลขข้างหลังหรือตัวอักษรเข้าไปก็ได้ ตาม ใส่ในโมเด็มตัวที่สองเพื่อง่ายกับความจดจำ อ่ากล้องจะจับได้ไหมนะเอ่ย ก็ประมาณนี้ ตอนนี้มันจับตัวที่สองแล้วเพราะผมไปเชื่อมต่อเดี๋ยวเปลี่ยนมาจับตัวแรกก่อน ในกรณีที่เราใส่เลขข้างหน้าก็เราก็ใส่ รหัส Wi-Fi ก็เหมือนปกติที่เรา connect กับ Wi-Fi เราเตอร์บ้านเราปกติเพียงแต่ว่า เรามาอ่า connect อุปกรณ์ Wi-Fi เพื่อรับสัญญาณ Wi-Fi เนี่ย เรามารับตัวที่สองเนี่ยเราก็แค่ มากดเลือก แล้วก็ แค่กดเชื่อมต่อ ถ้าใส่รหัสผ่าน ถ้าเป็นรหัสตัวเดียวกันเราก็ใส่ให้เหมือนกัน กรอกให้เหมือนกัน แล้วก็กดเชื่อมต่อมันก็จะเข้าสู่โมเด็มตัวที่สองได้ คราวนี้ สัญญาณ มาเต็มแรง เพราะเพราะว่าเราไม่ต้องพึ่ง wifi วงเดิมและ เรามาพึ่ง wifi วงใหม่ที่มันอยู่ใกล้เราเนี่ยทำให้เน็ต เร็ว แล้วก็มีคำว่าหลุด เพราะบางทีเนี่ยสัญญาณมาไม่เต็มบางทีใช้ใช้อยู่หลุดเอาซะอย่างนั้น อ่า หรือว่า น้องๆหนูๆที่อยากจับโปเกมอน พ่อแม่ไม่อยากให้ไปไหนไกลเนี่ย บอกคุณพ่อคุณแม่ใช้วิธีนี้ก็ได้ แต่ว่า อาจจะยุ่งยากนิดนึง ถ้า มันร้อนเนี่ย ก็ต้องหาพัดลมเป่าพัดลมบ้าน ไม่ต้องลงทุนอะไรกับมันเยอะ และอย่างก็เล่นให้ปลอดภัยแล้วก็เล่นให้เป็นเวลา จะไม่จะไม่เสี่ยงการเรียน ครับผม อ่า เดี๋ยวผมพอเชื่อมต่อเสร็จแล้ว เรามาดูว่ามันใช้งานได้ สนุกลื่นไหม ก็มาเปิดดู YouTube ตอนแรกก็จะให้โชว์โปเกมอน แต่รู้สึกว่า โปเกมอนอยู่ในห้อง จี พี เอส มันจับสัญญาณไม่ได้ ก็ก็เดี๋ยวมันจะ location จะไม่ขึ้น อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็น อ่ะ เดี๋ยวผม ดูนี้ก็ได้ อะไรวะเนี่ย อ่ะ ดูก็จับโปเกมอนดีกว่า อืม
ค่ะแม่ จำคลื่นไว้ ก็บอกว่าไม่กินไง แค่นี้นะแม่ ไม่กลับมากินข้าวบ้านเลยหรือไง ข้าวบ้านกินเมื่อไหร่ก็ได้
ง่ายๆว่าเราใช้งานได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ไม่มีสะดุด แต่ถ้าเป็น อ่า wifi วงเดิมที่เราทนใช้อยู่ทดลอง ดูดูอยู่ถ้าบางทีเดิน ไปไกลจากวงวง wifi หน่อยอ่ะสัญญาณอ่อนอ่อนมากๆรับรอง มีติดติดดับๆหรือว่าดูดูอยู่เนี่ย หลุดแน่นอน แต่นี่เพื่อ อ่าทำให้สัญญาณ ไหลลื่นไม่มีสะดุด แต่เน็ตจะแรงไม่แรงขึ้นอยู่ครับ เจ้าที่ให้ผู้ใช้บริการด้วยนะครับผม แล้วก็ความแรงของเน็ตด้วย และกรณีที่ ใช้อยู่แล้วมันขึ้นวงวงวง เหมือนแบบรอโหลดอยู่อันนั้น ก็ขึ้นอยู่กับ การใช้งาน เยอะน้อย แล้วก็การโหลดข้อมูลของแต่ละเครื่อง ก็พูดง่ายๆว่าบ้านหนึ่งใช้โทรศัพท์กันหลายเครื่องเนี่ย ต่างคนต่างดู YouTube ดูซีรีส์เกาหลี สัญญาณมัน หลุดมันช้าเนี่ย คือเกี่ยวกับเน็ตอย่างเดียว อ๋อ และเกี่ยวกับความร้อนของตัวเราเตอร์ด้วย แต่ในกรณีผมเนี่ย คือจบปัญหาเรื่องความร้อนไปแล้ว กรณีอยู่ที่เน็ตอย่างเดียว เน็ตแรงไม่แรง
อยู่แถวบิ๊กซีเลยเหรอเอามาผิดทางเหรอเนี่ย
อืม
แอปนี้นี่มันทำให้เราเวียนเวียนหัวจริง
โอเค ผมว่าจะ สาธิตนี่คือน่าจะพอเข้าใจแล้ว อ่า เดี๋ยวผมให้ดู ที่หน้าจอคอมเหมือนกัน ในขณะที่มือถือก็เล่น แล้วก็เดี๋ยวจะดูว่ามันเข้าหน้าเว็บได้เหมือนกัน อ่าละ อ่าปิดหน้านี้ก่อน อ่า ประมาณนี้ อ่า ถ่ายคนเดียวก็ลำบากนิดนึง อืม เอาละ อ่า เดี๋ยวดู ดูไหนดี ดูนี้แล้วกัน อ้าว อ๋อ ผมยังไม่ได้ต่อสายแลนเข้าหลังเครื่องคอมเลย เดี๋ยวใหม่ โทษ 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 โทษครับผมเนี่ย สายแลนอยู่นี่ ยังไม่ได้ต่อเข้าหลังเครื่องคอม เออ ผมออกไม่ได้อีก ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวผม อ่ะ เดี๋ยวหมุน หมุนแผนกล้องก่อน อันนี้ถือว่าแถมแล้วกัน จริงๆก็เนี่ยไม่ได้เสียบฮะ ผมก็เป๋อเหลอไปได้ อ่า เสียบให้ดูกันสดๆเลยว่าใช้งานได้จริงๆ ไม่ใช่ว่าเฉพาะไร้สาย มีสายแล้วก็ใช้งานได้ พูดง่ายๆว่าใช้แทน Switching Hub Switching Hub คิดว่าบางคนคงเคยเห็นนะฮะ ที่มันจะเป็น อ่า ห้าพอร์ต สิบพอร์ตมั่ง เมื่อก่อนจะเป็น สี่ แปด สิบหก ทีนี้จะเป็น ห้า สิบ แล้วก็ สิบหก โอเค พอเสียบอย่างนี้ปุ๊บ ไฟ ที่พอร์ตแลนก็ขึ้นเพิ่ม แต่นี้ จะอาจจะดูลำบากหน่อย เนี่ยประมาณนี้ครับ อ่ะแล้วมาดูที่จอคอม ที่ กด ไป ที่ผมเปิดหน้าเว็บ เปิด YouTube อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ใหม่ อาจจะดูงง อืม เดี๋ยวเลือกอะไร Facebook แล้วกันเนาะ อ่า อ่ามาแล้วเนี่ยครับ ขายมือถือผมก็ใช้งานอยู่เหมือนกัน มันก็ยังโหลดคลิปโหลดอะไรอยู่ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดีกว่านะไม่ไม่เข้าหน้า Facebook เข้า อ่ะอ่านวันพีชไม่ดีมั้ง เอาเป็นนี่กว่า โอฮอกโซน เว็บ ที่ชาวคอมส่วนใหญ่รู้จักกันดี อ่าครับผมเนี่ยมือตอนนี้มือถือก็ ดูคลิปอยู่ แล้วก็คอมอันนี้ก็เปิดหน้าเว็บอยู่ ก็ใช้งานได้เหมือนกัน นะผมเข้าไปดู อันนี้เน็ตจะใครจะแรงกว่าใครเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับการ ตั้งค่านะครับแต่ในส่วนนั้นเนี่ย ที่ว่า ลองเข้าไปค้นใน YouTube น่าจะไม่น่ามีปัญหาแต่ถ้ามันไม่มีปัญหาเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปยุ่ง เพราะบางทีเนี่ยสัญญาณเน็ตเนี่ยมันจะดึงกันในระหว่างวงเดียวกันนะครับ แต่วงอื่นเนี่ยมันก็มีบ้างเพราะว่า เราเตอร์ที่ถูกพ่วงกับตัวที่สองสัญญาณมันจะ delay นิดนึงไม่เหมือนตัวแรกแต่ถ้าเราใช้อยู่อาจจะไม่รู้สึก โอเค งั้นขอจบการบันทึก แต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวยาวมากแล้วอัปโหลดจะช้า ขอโทษที่ไม่อาจความละเอียดสูงเพราะว่า กล้องถ้าความละเอียดสูงแล้วมันบันทึกได้แป๊บเดียวครับผม โอเคครับสวัสดีครับ